ต้องบอกตัวรถเองเนี่ยดีไซน์ออกมาเขาเรียกว่าพิมพ์นิยมนะฮะทรงเรโทรคลาสสิกนะครับตัวนี้นะครับเวลาล้อมันปัดหรือหมุนฟรีนะฮะมันจะตัด torque ออกนะฮะมันลดการที่รถปัดท้ายได้นะฮะซึ่งอันนี้สำคัญมากในรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเวลาเราบิดปุ๊บ torque มันมาทันทีบางทีถนนมันลื่นกลายเป็นว่าตูดมันปัดเลยซึ่งอันนี้ให้มาอยู่ในรถคันนี้เลยนะครับ นี่นะครับอันนี้คือ traction control ทำงานพอล้อมันฟรีทิ้งนะครับไม่ว่าจะเป็นการลื่นนะครับหรือตกหลุมโดนน้ำเนี่ยมันจะตัด torque เห็นไหมมันจะทำงานกระตุกฟืบนี่เจอแบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ของ Sunra เลยนะครับจะเห็นว่ามันยึดโดยใช้โครงเหล็กนะฮะล็อกเอาไว้เลยเปิดตัวแล้วกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแบรนด์ top three ของโลก Sunra กับรุ่นแรกนะครับเจ้าตัว Future 2500 จะเป็นยังไงเดี๋ยวนี้พาไปลองขี่จริงกัน โยสวัสดีครับผมเบลที่ช่อง Welldone Guarantee อย่างนี้นะครับวันนี้นะฮะผมอยู่กับเจ้าตัวมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารุ่นแรกของแบรนด์ Sunra นะครับอย่างที่เรารู้กันนะว่า Sunra เป็นแบรนด์ top three ของจีนนะครับซึ่งส่งออกไปทั่วทั้งโลก100 ประเทศด้วยกันและประเทศไทยก็ได้มีการเปิดตัวแล้วนะครับโดย Sunra เนี่ยเริ่มก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี 1999 จนถึงปัจจุบันอายุก็ปีนี้ก็ร่วม 25 ปีแล้วกำลังวัยรุ่นเข้าสู่วัยผู้ใหญ่เลยนะครับโดยเปิดตัวในไทยรุ่นแรกนะครับกับเจ้าตัว Future 2500 ภายใต้การนำเข้าและประกอบของบริษัท Synergy Motor นี่เองนะครับโดยตัวนี้นะฮะเป็นมอเตอร์ไซค์แนวเรโทรนะครับและจุดเด่นของแบรนด์ Sunra นะครับนอกเหนือจากดีไซน์ที่มีความดูเป็นเรโทรแล้วยังมีเทคโนโลยีซ่อนอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันกุญแจรีโมทรวมทั้งดีไซน์และแน่นอนที่สำคัญก็คือเรื่องของขุมพลังแบตเตอรี่นี่เองเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูทีละส่วนกัน เรามาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกของตัวรถนะฮะต้องบอกตัวรถเองเนี่ยดีไซน์มาเขาเรียกว่าพิมพ์นิยมนะฮะทรงเรโทรคลาสสิกนะครับสิ่งที่บอกว่าเป็นจุดเด่นนะครับของรถคันนี้เลยอ่ะเวลาดูตาคือช่องทางการสื่อสารครับสำหรับรถก็คือไฟหน้านะครับตัวนี้ต้องบอกว่าไฟหน้าเป็นทรงเฮกซากอนนะครับก็คือหกเหลี่ยมนะครับดูแล้วมีความล้ำสมัยนะเป็น LED ถัดลงมานะฮะสิ่งที่เห็นเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับก็คือตัวโลโก้ของ Sunra นะครับเป็นวงกลมแล้วก็มีสามเหลี่ยมด้านล่างเป็น LED ด้วยนอกเหนือจากโลโก้แล้วจะเห็นว่าไฟด้านข้างนะครับก็ดูล้ำสมัยนะเป็นไฟเลี้ยว LED เป็นเส้นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะฮะนี่นะครับเป็นขีดแบบนี้4ขีด2ข้างนะครับคือมันมีความดูจะไม่เรโทรสักทีเดียวนะครับมันมีความทันสมัยซ่อนอยู่ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ LED ที่ซ่อนลงไปก็ต้องบอกว่าดูแล้วค่อนข้างลงตัวนะครับ เรามาดูดีไซน์ด้านข้างนะครับ ซึ่งเราจะเห็นนะนอกเหนือจากสีพาสเทลตรงด้านหน้าตรง fairing แล้วจะมีขอบสีเงินเป็นตัวตัดนะครับนี่ตัวบังโคลนหน้านะครับก็จะมีสีแล้วก็สีเงินตัดอย่างนี้เหมือนกันให้มันดูลวดลายสอดคล้องกันนะครับล้อหน้าที่ให้มานะครับเป็นล้อ 12 นิ้วนะฮะก็คือเป็นล้อสำหรับสกูตเตอร์ทั่วไปก็ไม่ได้ใหญ่มากนะจริงๆควรทำเป็น 14 นะแหมแต่ 12 ก็พอได้นะครับสิ่งที่ให้มาที่ผมชอบนะของรถรุ่นนี้คือมันมีความเป็นมอเตอร์ไซค์คือระบบเบรกมีระบบเบรก CBS นะฮะก็คือ Combined Brake System รวมกระทั่งเจ้าตัว Traction Control หรือ TCS ด้วยนะครับตัวนี้นะครับเวลาล้อมันปัดหรือหมุนฟรีนะมันจะตัด torque ออกนะฮะมันลดการที่รถปัดท้ายได้นะฮะซึ่งอันนี้สำคัญมากในรถมอเตอร์ไซค์ฟ้าเวลาเราบิดปุ๊บ torque มันมาทันทีบางทีถนนมันลื่นกลายเป็นว่าตูดมันปัดเลยซึ่งอันนี้ให้มาอยู่ในรถคันนี้เลยนะครับถือว่าค่อนข้างมั่นใจความปลอดภัยได้ เรามาดูดีไซน์ตรงนี้นะครับบริเวณที่เหยียบนะฮะก็จะเห็นว่าทำเป็นสี two-tone ตรงนี้จะเป็นสีเนื้อนะฮะแล้วก็มีเป็นขอบยางเอาไว้เหยียบเนี่ยวางไว้อย่างนี้นะฮะแหมจะให้ความเป็นรู้สึกเรโทรมันต้องสี two-tone ใช่ไหมตัดกันพาสเทลกับสีครีมครีมหน่อยนะครับแล้วก็มาตัดด้วยสีเบาะที่เป็นสีน้ำตาลดูแล้วเป็นเอกลักษณ์แบบนี้นะฮะโอ้โหนี่มันเบาะเหมือนอารมณ์แบบพวกรถเวสป้ารถคลาสสิกย้อนยุคเลยสำหรับที่พักเท้าหลังนี่เพิ่งเห็นนะฮะที่พักเท้าหลังนี่คือวางอย่างนี้นะครับก็คือทำรวมกับที่พักเท้าของคนขับไปเลยนะครับก็คือเวลานั่งที่พักเท้าก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะนี่ก็คือเหยียบได้เลยก็คือ built-in ไม่ต้องมาพับไม่ต้องมาแกะนะฮะวางดีไซน์ไว้อย่างนี้เลยนะเป็นถาดออกมา มองขึ้นมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้นะครับโลโก้ของ Sunra จริงๆสีเหลืองแบบนี้นะครับอันนี้คือโลโก้แบบเวอร์ชันไม่มีไฟนะครับจะเป็นแบบนี้นะฮะมองกลับมาทางท้ายนิดนึงนะโอ้โหท้ายนี่ชอบมากแล้วมันมีความแบบเรียวเป็นเหมือนตูดหงส์นะครับอารมณ์เหมือนพวกเวสป้านะครับอารมณ์เหมือน lambretta แต่ lambretta ก็จะเหลี่ยมๆหน่อยนะแต่นี่คือแบบเป็นปลายภูกันออกมาเรามาดูตรงฝั่งท้ายนะครับไฟ LED ที่ให้มานะครับด้านหน้า4ขีดด้านหลังเนี่ยก็คือจะเป็น3ขีดนะฮะแต่เป็นไฟจริงๆก็คือมีแค่2ขีดเท่านั้นซึ่งตัวนี้จะรวมทั้งไฟ daylight ที่เป็นเบรกนะครับกับไฟเลี้ยวอยู่ด้วยกันเป็น LED 2 สี นี่นะครับนี่ตรงนี้ก็จะเห็นว่านี่คือถ้าไม่ได้เป็นไฟเลี้ยวเนี่ยมันก็จะเป็นสีแดงแบบนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดเปิดไฟเลี้ยวนะครับมันก็จะเป็นกระพริบแบบนี้นะครับส่วนไฟเบรกนะฮะก็คือเอาโลโก้มาเล่นแบบนี้นะครับในเมื่อด้านหน้ามีโลโก้นะครับเป็นไฟส่องสว่างด้านหลังก็เลยใส่โลโก้มาเพื่อมันจะได้ balance นะอ่ะเดี๋ยวผมลองเบรกสักนิดนึงนะฮะ ลองปิดไฟเลี้ยวแล้วก็กดเบรก นี่นะครับแหมในเมื่อโลโก้ดีไซน์มามินิมอลนะฮะก็ทำเป็นไฟเบรกซะเลยนะฮะลูกเล่นจะได้สอดคล้องด้านหน้าด้านหลังเหมือนกันนะครับ ทีนี้เรามาดูด้านบนนะครับถัดขึ้นมานะฮะสิ่งที่สะดุดตาไม่แพ้กันก็คือตัวที่จับด้านหลังกันตกนะฮะก็จะเห็นว่าที่กันตกเนี่ยก็จะทำเป็นร่องแบบนี้นะแทนที่จะทำเป็นโค้งๆธรรมดานะครับดูมีความเป็นสปอร์ตนิดนึงนะฮะทำไมไม่ทำโค้งๆไปเลยนะจับแล้วถนัดมือมั้ง อย่างแบบนี้ แบบว่าเผื่อสาวด้านหลังนะฮะจับไม่ถนัดนี่จับ2มืออันนี้เอาอยู่เลยนะก็ถือว่าเป็นกันตกที่ดูแล้วก็ สะดุดตานิดนึงนะฮะจะดูเรโทรก็ไม่ใช่มีความเป็นสปอร์ตนิดๆผสมอยู่นะครับก็ถือว่าโอเค ลงตัวแล้วกันนะ ไหนๆเราอยู่ตรงล้อหลังแล้วนะฮะเราไม่พูดถึงมอเตอร์ไม่ได้นะครับตรงนี้เป็นมอเตอร์ InWheel นะครับก็คือเป็นมอเตอร์ขนาด 2,500 วัตต์นะครับโดยมีวงล้ออยู่ที่ขนาด 12 นิ้วหน้ากับหลังจะเท่ากันนะฮะตัวนี้ให้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 75 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็ถือว่าเป็นสไตล์สกูตเตอร์นะครับขับใกล้ๆขับในเมืองถ้าจากนอกเมืองก็อาจจะความเร็วผมว่าก็น้อยไปนิดนึงแต่ถ้าอย่างที่จีนคือเขาขับกันไม่เร็วไงแต่พอมาอยู่ที่ไทยเนี่ยผมว่า speed อาจจะต้อง up สักนิดนึงนะแต่สิ่งที่ชอบนะครับก็คือไอ้ตัวฝาปิดตรงนี้ทำออกมาก็ดูเนียนๆดีเหมือนกันนะ <laughs> สองข้างนะครับมีฝาปิดตรง swing arm หลังนะมันก็ดูเนียนๆดูดีนะฮะถ้าไม่มีเลยเนี่ยมันก็จะดูโล้นๆดูก๊อกแก๊กหน่อยนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูด้านในเรื่องของพลังแบตเตอรี่นะครับก่อนเราจะไปดูแบตเตอรี่เราต้องมาเปิดตรงเบาะนะฮะผมลืมบอกไปนะครับตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่า สิ่งที่เขาให้มาเรื่องความฉลาดเนี่ยก็คือเป็นกุญแจนะครับซึ่งกุญแจตัวนี้สามารถสั่งล็อกได้นะครับเป็นการขโมยก็คือล็อกปลดล็อกแล้วก็เปิดให้รถเนี่ยมันสามารถทำงานเปิดระบบไฟฟ้าได้หรือเราจะเปิดผ่านแอปพลิเคชันก็ได้นะครับซึ่งตัวนี้ทาง Sunra เชื่อมแต่พอดีผมไม่ได้เชื่อมมือถือกับตัวนี้นะครับเพราะนี่เป็นรถทดลองเนาะ เรามาดูหน้าจอนะครับนี่ตัวนี้นะครับ หน้าจอนะครับจะเป็นแบบ LED นะฮะซึ่งหน้าจอเนี่ยจะบอกโหมดนะครับว่าตอนนี้อยู่เกียร์อะไรนะครับพร้อมขับขี่แล้วหรือยังเพราะรถไฟฟ้ามันไม่มีเสียงนะฮะ ก็นี่นะครับพร้อมทำงานแล้วนะแล้วเราเลือกโหมดการขับขี่ได้นะครับว่าเป็นเกียร์1เกียร์2เกียร์3นะฮะก็คือมันจะควบคุมกระแสไฟฟ้านะครับเพื่อกำหนด limit เรื่องของความเร็วเนี่ยตัวนี้จะบอกโหมดนะครับโหมดเกียร์นะฮะอันนี้ออกบอกทริปในนี้ระยะทางนะครับความเร็วจะขึ้นบอกตรงนี้ส่วนด้านข้างนี้นะครับจะเป็นแบตเตอรี่นะฮะบอกเป็นทั้งเปอร์เซ็นต์เหมือนกันเนี่ย 98% ซึ่งคันนี้เนี่ย 100% วิ่งได้ไกลถึง 85 กิโลเมตรต่อ1การชาร์จนะแต่ผมว่าน่าจะวิ่งจริงน่าจะไม่ถึงนะครับมันอยู่กับความเร็วนะถ้าเราขับความเร็วต่ำๆมันถึงอยู่แล้วแต่ถ้าขับแบบสุดๆหมดปลอกนะ75 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยน่าจะไม่ถึงนะครับ85 โลเนาะก็นี่นะครับกุญแจเนี่ยเราสามารถสั่งปิดล็อกนะครับเนี่ยกุญแจจะอยู่ตรงนี้นะฮะเราสามารถ ปิดได้นะครับเนี่ยฮะ สั่งล็อกนะครับถ้าเรากดสั่งล็อก เปิดไม่ได้นี่เปิดไม่ได้นะครับอ่ะลองเขย่าหน่อย นี่การขโมย คือถ้าล็อกนะครับสัญญาณการขโมยก็จะทำงานอัตโนมัติแต่ถ้าเกิดปลดล็อก ถ้ากดปลดล็อกนะครับเราถึงจะบิดได้ นะฮะ กดต้องปิดก่อนนะฮะแล้วกดล็อกอีกที เนี่ยถ้ากดล็อกปุ๊บบิดเปิดไม่ได้ครับเนี่ยบิดเปิดไม่ได้ต้องกด unlock ก่อน แล้วถ้าเกิดที่บอกว่าถ้ามันปิดอยู่แล้วเรากดจากรีโมทให้ระบบไฟฟ้าทำงานทำได้ไหมทำได้ครับผมต้องกด unlock ก่อน แล้วก็กดให้ระบบทำงาน นี่ระบบทำงานแล้วนะครับ นี่ระบบทำงานโดยไม่ต้องเปิดสวิตช์นะฮะเพราะเป็นสัญญาณไฟฟ้านะครับเรามาดูกันสักนิดหนึ่งนะก่อนจะเปิดเบาะนะครับตรงนี้มีที่แขวนของนะครับนี่มีที่แขวนของนะอยู่ตรงนี้เลข VIN number อยู่ตรงนี้นะครับเราจะดูเลขแผงคอเนี่ย VIN number อยู่ตรงนี้นะเขาเขียนเลยว่า VIN ส่วนตรงนี้นะฮะอันนี้จะเป็นรูชาร์จเฮ้ยรูชาร์จทำดีว่ะ ไม่ก๊อกแก๊กนะรูชาร์จถือว่าทำออกมาดีนะครับอันนี้คือพอร์ตชาร์จซึ่งพอร์ตชาร์จเนี่ยถ้าดูนะฮะ มันมีรูไฟกับรูไอตัว CAN bus นะครับในการสื่อสารกับ BMS ด้วยนะ ก็ทำดีนะมีจุกยางปิด เดี๋ยวเราจะเปิดเบาะดูแบตนะครับบิดไปทางซ้ายแกรกนะเบาะเปิดออกมา ฟืบนี่เจอแบตเตอรี่อ๋ออันนี้แถมที่ชาร์จมานะครับโอเคที่ชาร์จระหว่างก่อนนะ แบตเตอรี่ของตัวนี้นะครับเป็นแบตเตอรี่ของ Sunra เลยนะครับ72โวลต์26 แอมป์อาวนะครับ ตรงนี้จะเห็นว่ามันยึดนะครับโดยใช้โครงเหล็กนะฮะล็อกเอาไว้เลยนะครับอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะต้องแกะออกมาจะได้เห็นเคสแบตเตอรี่กันชัดๆว่าเป็นยังไงซึ่งถ้าจะถอดนะฮะแนะนำให้ตัดคัทเอาท์ก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะตัดคัทเอาท์แล้วจะเอาไขควงแกะมันออกมา ยกออกมาให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ตัดคัทเอาท์ก่อนฟึบ เป็นเหล็กเลยนะนี่เป็นเหล็กนะแล้วก็มียางรองนะครับอันนี้ยางรองนะครับยังไม่ใช่เป็นยางจริง ยางรองกันกระแทกเฉยๆนี่เหล็กแก๊งๆเลยนะ เพราะว่าตัวนี้เป็นแบตลิเธียมนะครับเวลามันกระแทกมันมีโอกาสที่จะเกิดอันตรายได้เวลาเกิดอุบัติเหตุแรงๆนะครับก็ถือว่ายึดออกมาได้ค่อนข้างดีโอเคงั้นเราวางก่อน อึ๊บ เพิ่งเห็นนะฮะว่าแบตเตอรี่ตัวนี้เป็นแบบ smart นะครับมีสามารถกดดูค่าแบตเตอรี่ได้ไหนลองกดดูดิ อันนี้เต็มนะครับเต็มแบตเตอรี่เต็มนะฮะกดดู status แบตเตอรี่ได้นะครับพวกแบตที่เป็น smart เนี่ยผมจะเห็นนะมันจะมีปุ่มพวกนี้เวลาดูแบตดู status ว่าแบตเตอรี่ SOC เท่าไหร่ มันจะมีให้กดแบบนี้นะครับเรามาดูหัว connector บ้างเดี๋ยวเราจะถอดออกมา ฟึบ หัว connector ทำดีเนาะ จะเห็นว่าหัว connector ตรงนี้อันนี้จะเป็นขั้วบวกกับลบนะครับ เรายังไม่แตะนะฮะเนี่ยจะเห็นว่านี่คือบวกกับลบให้ไฟวิ่งส่วนด้านล่างที่เราเห็นเป็น pin เนี่ยอันนี้คือเอาไว้สื่อสารนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานะแบตเตอรี่ความร้อนอุณหภูมินะครับซึ่งอันนี้พอมันเชื่อมกับแอปพลิเคชันมันเลยต้องการข้อมูลการสื่อสารค่อนข้างเยอะเห็นเป็น pin แบบนี้โอเค นะฮะ อันนี้อ๋อเป็นจุกให้มาโอเคปิด เดี๋ยวเราจะลองยกกันสักหน่อยนะครับ อึ๊บ โอ้ใช้ได้ใช้ได้นะฮะอันนี้เป็น LFP นะครับ72โวลต์26 แอมป์เรายกอึ๊บโอเค ก็ไม่หนักมากนะครับอันนี้คือแบตเตอรี่ Sunra นะครับซึ่งถ้าเราดูจากภายนอกนะฮะทำออกมาได้แข็งแรง อันนี้เคสเป็นโลหะอลูมิเนียมหมดเลย มีด้านบนที่เป็นพลาสติกนะครับ น้ำหนักโดยรวมเนี่ยผมว่าก็ต้องมีเกือบ10โลนะครับมี10โลแน่นอนซึ่งอันนี้ผ่านการทดสอบมาแล้วนะครับเนี่ยจะมีเลขการทดสอบนะฮะอันนี้อะไรเนี่ยอ๋ออันนี้เป็น pressure release valve นะครับก็คือถ้าเวลาเกิดแรงดันนะเกิดปฏิกิริยาเคมีเวลามันมีเปลี่ยนไฟฟ้านะครับก็คือเวลาชาร์จเวลา discharge นะฮะปฏิกิริยาแบตเตอรี่ก็คือเปลี่ยนเคมีเป็นไฟฟ้ามันก็จะเกิดก๊าซนะครับไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนคล้าย release นะเหมือนอารมณ์รถยนต์เลยนะฮะซึ่งตอนที่เปิดตัวรู้สึกว่าแบตเตอรี่มีไซส์ใหญ่ด้วยเหมือนกัน72โวลต์26 แอมป์ผมว่าน้อยไปนิดนึงนะเห็นมันมีลูกใหญ่เนี่ยน่าจะประมาณไม่ต่ำกว่า50น่าจะ5-60นะซึ่งอันนั้นผมว่าน่าจะวิ่งได้100กว่าโลนะครับจริงๆอยากให้เอาแบตลูกใหญ่มาแต่เข้าใจแหละพอแบตมันใหญ่ขึ้นนะครับขนาดใหญ่ขึ้นนะแน่นอนครับมันไม่ต้องยกคือ fix กับรถไว้เลยนะครับแล้วก็ราคามันก็จะแพงขึ้นเพราะว่าต้นทุนจะแพงไม่แพงของรถเนี่ยก็คืออยู่ที่แบตเตอรี่ โอเคนะฮะเราประกอบแบตเรียบร้อยแล้วเรามาพูดถึงที่ชาร์จสักนิดนึงนะครับตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์เอาไว้ชาร์จนะฮะเราก็จะเห็นว่าหัวจะเป็นแบบนี้นะครับเหมือนกับตัวแบตเตอรี่นะฮะโดยตัวนี้เนี่ยก็จ่ายไฟนะครับได้ถึง 88 โวลต์ 10 แอมป์แปลงจากไฟบ้านนะ AC เป็น DC นะครับก็ถ้าตีนะ 26 แอมป์ก็ประมาณสัก 2 ชั่วโมงครึ่งนะครับถึงจะเต็มเนาะถ้าดูจากการคำนวณนะ output นะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะครับว่าไอ้ traction control เนี่ยมันทำงานยังไงนะฮะ อ่ะอันนี้ นะครับ ถ้ารถที่เปิดมี traction control เนี่ยถ้าเวลาเราบิดล้อฟรีอย่างนี้นะครับเวลาล้อมันฟรีหรือล้อมันตัดเนี่ยเวลาบิด นี่นะครับอันนี้คือ traction control ทำงานพอล้อมันฟรีทิ้งนะครับไม่ว่าจะเป็นการลื่นนะครับหรือตกหลุมโดนน้ำเนี่ยมันจะตัด torque เห็นไหมมันจะทำงานกระตุกเดี๋ยวผมจะทำการปิดนะครับเวลาปิด traction control ก็รอให้ตรงไฟสวิตช์ดับก่อนดับเสร็จปุ๊บเรากดโหมดค้างไว้ นะครับแล้วก็เปิด เปิดนะฮะ แล้วก็ค้างไว้ประมาณ15วินะครับเพื่อจะปิดระบบ traction control เผื่อบางคนไม่ชอบนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูว่าพอปิดโหมด traction control เป็นยังไงเนี่ย นี่คือปิด traction control นะครับ โอเคเห็นไหมล้อจะฟรีนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดใหม่ อีกรอบหนึ่งเพื่อจะเทียบความแตกต่าง นี่ traction control ทำงานเป็นแบบนี้ โอเค ทีนี้ลืมบอกไปนะครับบางคนอาจจะกังวลว่าเฮ้ยพอเป็นกุญแจเป็นระบบไฟฟ้าอย่างนี้ถ้าแบตหมดเกิดเหตุฉุกเฉินเปิดไม่ได้ทำยังไงมีอีกทางเลือกหนึ่งนะครับก็คือเราสามารถเอารีโมทนะครับเปิดล็อกด้านนี้นะครับแล้วก็ดึงกุญแจออกมานะฮะ สไลด์นี่นะครับสไลด์ไปด้านข้าง แล้วดึงกุญแจออกมานะครับแล้วเราก็เนี่ยดันตรงนี้ขึ้นนะฮะดันเปิดฝา นะครับแล้วเราก็เสียบได้นะฮะนี่ฮะ นี่สามารถทำได้เหมือนกันแบบแมนนวลนะครับก็เอาเป็นว่าใครที่อยากใช้รถนะครับ มีระบบทั้ง smart มือถือรีโมทก็สามารถสตาร์ทได้นะครับหรือแม้กระทั่งแบบวิธีเดิมๆก็คือกุญแจมาไขก็ทำได้ก็คือเป็นแบบนี้นะเสียบเข้าไปนี่เรียบร้อยโอเคเราไปทดสอบขี่จริงกันไป ก็เป็นอันเรียบร้อยนะสำหรับการทดสอบการขับขี่เจ้าตัว Sunra ตัวแรกนะครับ Future 2500 นะครับเอาเริ่มจากอันแรกเลยนะฮะต้องบอกว่าโครงสร้างการดีไซน์เนี่ยผมบอกเลยว่าทำออกมาได้เหมือนมอเตอร์ไซค์น้ำมันโครงสร้างถือว่าแข็งแรงโดยเฉพาะแผงคอเนี่ยไม่รู้สึกก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะฮะขับแล้วเนี่ยแน่นนะครับสรีระก็ดีนะครับนั่งแล้วเข่าไม่ต้องชันนะครับเข่าก็คือนั่งสบายๆไม่เมื่อย fairing ก็ประกอบค่อนข้างแน่นนะครับเนี่ยบีบลงไปเนี่ยไม่มีเสียงออดแอดระหว่างการขับขี่เลยถึงแม้จะขี่ด้วยความเร็วสูงประมาณสัก70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทีนี้เรามาพูดถึงโหมดทางความเร็วนะครับ3โหมดเนี่ยถ้าเป็นโหมดแรกความเร็วสูงสุด45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโหมด2 60โหมดที่3 75แต่ผมบิดมาสูงสุดได้74นะครับส่วนระบบเบรกนะครับ traction คือยังไม่ได้ลองเต็มที่นะแต่เบรกก็เอาอยู่สบายๆนะครับแต่เวลาบีบเบรกแล้วมันจะตัดไฟมอเตอร์อาจจะทำให้เสียหลักนะฮะเวลาเราเลี้ยงความเร็วแต่โดยรวมผมถือว่าการขับขี่ค่อนข้างดีทีนี้เรามาดู consumption กันบ้างนะครับตัวนี้นะฮะแบตเตอรี่นะครับเมื่อกี้เราออกมา 96% นะครับตอนนี้เหลือ 47 consumption นะฮะเอา 72 คูณ 26 แอมป์อาวนะครับได้ 1.872 กิโลวัตต์อาวหาร100นะครับได้เปอร์เซ็นต์ละ 0.01872 นะครับเมื่อกี้เราใช้แบตไป 50% เราคูณ 50 เลยครับ เราใช้ไฟประมาณ 0.936 กิโลวัตต์อาวนะครับ หารระยะทางนะครับเดี๋ยวผมลองดูระยะทางที่วิ่งมานะครับเมื่อกี้ 32.3 นะครับได้ 0.0289 นะครับ อันนี้คือต่อกิโลเมตรนะฮะกิโลวัตต์อาวต่อกิโลเมตร เราคูณเป็นค่าไฟ 4.7 นะครับ ตกโลละ 0.13 หรือ 13 สตางค์ต่อกิโลเมตรนะฮะ ซึ่งก็ถือว่าเฮ้ยไม่ได้เยอะนะครับ ลองคำนวณนะครับ อ่ะผมเอาแบตทั้งลูกเลยนะครับ 72 คูณ 26 แอมป์อาวนะครับ ได้ 1.872 นะครับ แล้วผมจะหารด้วย consumption เมื่อกี้ผมบิดด้วยความเร็วเฉลี่ย 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตลอด เพราะว่าผมขับเส้นพานนกสีล่าเนี่ยคือบิดแช่ตลอดนะฮะ ผมหารด้วย 0.029 คันนี้จะวิ่งได้นะครับ ถ้าวิ่งแบบผมบิดแบบเมื่อกี้นะ 64 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้นะ ผมบิดแบบเต็มๆนะจะได้แค่ 64 โลเท่านั้นนะครับ ซึ่งเขาเคลมไว้ประมาณ 85 โลนะ ก็โดยรวมผมถือว่ามัน diff กันไม่เยอะนะครับ แต่นิดนึงนะฮะ ข้อเสียคือแบตมันน้อยไปหน่อยนะฮะ 26 แอมป์ผมว่าน้อยไปนิดนึง อย่างน้อยผมว่าต้อง 35 แอมป์ขึ้นไปนะ อย่างว่านะ รุ่นนี้คือรุ่นแรกที่เขาเอามาทำตลาดในประเทศไทย สำหรับค่าตัวตัวนี้นะครับที่บอกว่าเพิ่งเปิดตัวไปนะครับ ราคาอยู่ที่ 53,640 นะฮะรวมส่วนลดหรือเงินอุดหนุนจากรัฐบาลแล้วนะครับ ซึ่งราคาเต็ม 70,000 กว่ากับรุ่นแรกนะฮะ Future 2500 ราคานี้นะครับ โดยตัวมอเตอร์นะครับรับประกัน 5 ปี 50,000 โล ส่วนแบตเตอรี่นะครับรับประกัน 3 ปี 60,000 โลนะครับ ก็ถือว่าโดยรวมผมว่าราคาอาจจะแรงไปสักนิดนึง แต่สมรรถนะของที่ให้มานับว่าเป็นของดีนะครับ ถ้าเทียบกับในสเปคเดียวกัน แต่เรื่องระยะทางนะ speed ผมว่ามันมีตัวเทียบในตลาดค่อนข้างเยอะ ส่วนระยะทางกว่าจะไปถึง 50,000 เนี่ย มันก็มีคู่แข่งพร้อมจะตัดไปได้ตลอดนะครับ ก็อยากให้เพิ่มระยะอีกสักนิดหนึ่งนะ ผมคิดว่าน่าจะแข่งได้ไม่ยากนะครับ ด้วย option ที่ให้มา การประกอบงานโครงสร้างที่ออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับเจ้าตัว Sunra Future 2500 คันนี้ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะด้วยสเปคที่ให้มาฟังก์ชันคุณภาพนะครับ คิดว่าเป็นยังไงราคานี้เหมาะสมไหมนะครับ สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด sub กระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ หรือถ้าใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อผ่านตัวแทน dealer ของ Sunra ได้ทั่วประเทศนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้นะครับ ไว้ถ้ามีรถรุ่นไหนที่น่าสนใจนะ จะพามาทดสอบขับกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ เจอกันในคลิปหน้านะครับ